สยามพารากอน
นายณรุณสุขสมาน รองเลขาธิการคณะกรรมการอ้อยและน้ำตาลทรายเปิดเผยว่าสำนักงานคณะกรรมการอ้อยและน้ำตาลทราย หรือสอนได้มีการประกาศหลักเกณฑ์ และแต่งตั้งคณะทำงาน เพื่อเดินหน้าการคัดเลือกรางวัลชาวไร่อ้อยดีเด่น และโรงงานน้ำตาลดีเด่น ประจำปี 2567 โดยจะคัดเลือกเกษตรกรชาวไร่อ้อย และโรงงานน้ำตาลที่มีความโดดเด่นในด้านการผลิต เช่น การบริหารจัดการไร่อ้อยที่เป็นมิตรกับสิ่งแวดล้อม การใช้เทคโนโลยีและการบริหารจัดการในไร่อ้อย และการบริหารจัดการที่เป็นเลิศในแต่ละด้าน เพื่อส่งเสริมให้ภาคอุตสาหกรรมอ้อยและน้ำตาลทรายของไทย มีการพัฒนาอย่างต่อเนื่อง และก้าวสู่ความสำเร็จอย่างยั่งยืน สร้างแรงจูงใจในการปรับเปลี่ยนอุตสาหกรรมอ้อยและน้ำตาลทราย ให้เป็นมิตรกับสิ่งแวดล้อม และลดปัญหาฝุ่น PM 2.5 สอดคล้องกับนโยบายของรัฐบาลที่มุ่งเป้าให้ประเทศไทยมีอากาศสะอาด และสอดรับกับนโยบายการขับเคลื่อน 4 มิติของกระทรวงอุตสาหกรรม ที่ส่งเสริมสนับสนุนการประกอบธุรกิจภายใต้แนวคิดอุตสาหกรรมดีอยู่คู่ชุมชนอย่างยั่งยืน ขณะนี้คณะทำงานได้ลงพื้นที่เพื่อทำการตรวจสอบข้อมูล ข้อเท็จจริง พร้อมพูดคุย เพื่อประเมินการประเมินทัศนคติและมุมมอง และรวบรวมข้อมูล เพื่อนำเข้าสู่กระบวนการพิจารณาของคณะทำงานอีกครั้งหนึ่ง โดยการพิจารณาคัดเลือกได้มุ่งเน้นความเป็นธรรม โปร่งใส และตรวจสอบได้ในทุกกระบวนการคัดเลือก ซึ่งคาดว่าคณะทำงานจะลงพื้นที่และจะเสร็จสิ้นภายในเดือนกรกฎาคม 2567 หลังจากนั้น สอนจะทำการประกาศรายชื่อ และจัดพิธีมอบรางวัล เพื่อประกาศเกียรติคุณ และเชิดชูเกียรติให้กับผู้ได้รับรางวัลต่อไป โดยผู้ผ่านการพิจารณาคัดเลือกในแต่ละประเภทรางวัล จะเข้ารับถ้วยเกียรติยศและโล่ประกาศเกียรติคุณจากกระทรวงอุตสาหกรรม